โอ้ยเมื่อก่อนหนูมาโอ้โหโทร
โอ้โห คอกแพะของลุงบุญช่วยนะ แกทำแบบ ง่ายๆเลยครับเนี่ยนี่ก็เลี้ยง แบบยืนโรงเรือน แบบเนี้ย เล็กๆเลยแต่ก็บรรจุได้30-40 ตัวนะเนี่ยคือแยกเป็นชุด ถ้าหนุ่มสาวลุงบุญช่วยจะแยกไว้ชุดหน้าบ้านอย่างนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่แหละนี่พร้อมจะเข้าสู่ตลาดสำหรับพี่น้องเกษตรกรละข้างในก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ พาพี่น้องเกษตรกรมารับชมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมเนาะ ยังไงพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะครับผมเนาะ รถประจำตำแหน่ง
ไม้มะขาม
รุ่นๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ซื้อป้านกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะขยับนิดนึงที่ทำเตี้ยนะ <laughs> ผมนายตามไปเบิ่งมาอยู่ที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับผมนะอยู่ที่คอกแพะของลุงบุญช่วยนะครับผมเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแบบยืนโรงเรือนอีกท่านหนึ่ง เลี้ยงแบบในแนวประหยัดเลยแหละที่นี่นะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมไปทางบ้านนะครับผมนะท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกับเราหน่อยทางช่องตามไปเบิ่งได้เลยนะครับผมแล้วก็โทรมาพูดคุยกันได้ปรึกษาหารือเรื่องการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเรายินดีให้คำปรึกษาให้กับท่านนะครับผมในเบอร์โทร 0898290605 นะครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาครับแล้วสำหรับเบอร์โทรลุงบุญช่วยผมจะเอาวางไว้ตรงจุดความคิดเห็นนะครับผมพี่น้องก็ไปกดตรงความคิดเห็นใต้วิดีโอของท่านมุมซ้ายมือแหละแล้วจะเจอเบอร์โทรของฟาร์มอยู่ในความคิดเห็นของช่องนะครับผมนะตามไปเบิ่งครับผมนะ
เออมีเหล้าด้วยนะ
นี่ สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับลุงบุญช่วยนะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ลุงที่นี่เราเลี้ยงมา กี่ปีแล้วลุงเนาะ
เลี้ยงมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีครั้งก่อนมาเจอกันลุงตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาหน้าฝนมันประสบปัญหายังไงบ้างที่ฟาร์มเราเนี่ยที่คอกเราเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีป่วยเลยเหรอลุง
ไม่ป่วยครับ
ที่พี่น้องเกษตรกรที่ชมไปทางบ้านตอนนี้เราเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนนะลุง
ครับ
โรงเรือนนี่งบเท่าไหร่นะ
ที่นี่เป็นแบบแยกมา
แยกมาครับ
เป็น
แยกจากแม่
หนุ่มสาวหรือยังไงลุงเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงแยกมาไว้ตรงนี้ลุง
อันนี้ชุดแรกที่มาถ่ายงวดก่อน
อ๋อที่ผมมาครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
นี่โตแล้ว
โตแล้วครับ
เอาทำไม
อ๋อ
ยังไม่ขายอีกป่านนี้ลุงจะเอาไว้กี่เดือน
เอาไว้
ทำพันธุ์
ทำแม่พันธุ์
อ๋อเอาไว้ทำแม่พันธุ์
อ๋อ
ครับ
เอาที่เห็นอยู่นี่เราเก็บไว้หมดเลยเหรอ
เก็บไว้
เก็บไว้เฉพาะตัวเมียครับ
ตัวผู้เราขาย
ตัวผู้เราขาย
ตัวผู้ขายตัวเมียกี่ตัวครับเนี่ย
ครับ ตัวเมีย4 ตัว
ตัวเมีย4 ตัว
ครับ
โอ้ ลุง เลือกดูลักษณะแบบไหนถึงจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์เองว่าดูยังไงมัน
เอาให้มันสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์
ครับ
แสดงว่านี่มันเป็นลูกผสมอะไรลุงเนี่ย
บอครับ
บอทำไมตัวมันใหญ่ครับ
มันสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เนาะ
ครับ
โอ้โหสวย กี่เดือนนะลุงเนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ9 เดือน
9 เดือน
ครับ
อ่ะแล้วลุงจะทับกี่เดือนครับที่นี่เราจะให้เขาทับกี่เดือน
ตอนนี้มันยังไม่เป็นสัตว์ถ้าเป็นสัตว์ก็ทับได้เลยครับ
อ๋อ
ตัวนี้ประมาณกี่เดือนแล้วลุง
สั่ง 9 เดือนยังไม่เป็นสัตว์
ยังไง
สังเกตยังไงครับลุงว่า
ถ้ามันเป็นสัตว์มันจะเป็นกันเองครับ
ปีนกันเอง
อืม
มันมีร้องมีปฏิกิริยาอย่างอื่นไหม
มี
สำหรับเกษตรกรมือใหม่อาจจะดูไม่ออก
ครับ มีครับ
อ๋อ คือมันจะปีนกันเองตัวผู้ปีนตัวเมียนี่นะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะประสบปัญหาไหมเราเอาตัวผู้มาขังไว้กับตัวเมียเงี้ย
ไม่มีอะไรครับเพราะฉีดยาคุมตัวผู้ไว้
ไม่ทับแน่นอน
ไม่ทำ
ควบคุมไปแล้ว
ครับ
อ้วนเลยนะเนี่ย
ที่นี่ที่เห็นนี่คือลูกในฟาร์มเราทั้งหมด
ลูกในฟาร์มครับ
โอ้ น่ะลุงก็มาชมเหมือนกันจะไปไหนครับลุงน่ะ
ผมไปตัดกฐิน
เอาไปตัดสินด้วยกันเหรอ
เนี่ยเขาอยู่ข้างใน
โอ้
มาสวยดีใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงไว้กี่ตัว
30 กว่าตัวเดี๋ยวไปเยี่ยมชมลุงต่อ
อยู่ไหมอยู่บ้านไหม
เยอะขนาดนั้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมทางบ้าน
ออกกำลังออกลูก
ลุง
เอาลูกให้เต็มหมด
โอ้นั่นน่ะอย่างนั้นนะสวยอย่างเงี้ยชอบ
ไอ้ตัวผู้เนี่ย ตัวผู้นี่เราจะขายให้กับพี่น้องเกษตรกรเอาไปเลี้ยงต่อหรือว่าเราจะเข้าสู่ตลาดเนื้อ
จ้ะ เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอกันก่อน
ขายสู่ตลาดเนื้อครับ
สู่ตลาดเนื้อ
ครับ
อย่างนี้ตลาดเข้ามาถึงเราไหมตอนเนี้ยลุง
ถึงครับ
เขาให้โลเท่าไหร่
โล140ครับ
ดีไหมได้ดีไหม
ก็ได้ดีช่วงนี้ครับ
ถือว่าโอเคนะลุงเนาะ
ตอนนี้ก็ซื้อเข้าก็อยู่ประมาณ150 บาท
ประมาณ150 บาท
ครับ
โอ้โห พ่อค้าเข้ามาถึงเลยไกลขนาดนี้
ถึงครับ
ตัวนี้มีโอ้โหหลายตัวเลยนะเนี่ยสวยๆเลยนะ
แม่พันธุ์มีกี่ตัวทำ
อยู่ ข้างในนู่นอีก
ในเยอะ
โอ้ข้างในมีอีก
มีครับ
ไปลุงเดี๋ยวเราไปชมข้างในก่อนนี่ถือว่าสวยเลยลุงสาเหตุที่เราแยกมานี่คือมันจะได้อุดมสมบูรณ์หรือว่ายังไง
ครับ
อันนี้ลูกเอาไว้หน้าบ้านนะแม่พันธุ์เอาไว้หลังบ้าน
อุดมสมบูรณ์
ไม่ให้มันแยกอาหารกันกับข้างใน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูข้างในนะเยอะ
ไปเดี๋ยวไปชมข้างในไปลุงไปขออนุญาตครับ
ครับ
นี่
ใน
อ้าว
10 กว่า
ป้าทำอะไรกันป้า
โอ้เราเรียกฉลองปีใหม่จ้ะ
สล็อก ส่งท้ายส่งท้าย
สองพี่น้อง
โอ
นี่กระด้อน
สองพี่น้องกันนี่เลยไม่ไหน
ต้อนรับปีใหม่จ้า
จะรับปีใหม่
กับแก้ม
กับแก้ก็พุทธาไง
จ้า
อย่าบอกว่าอ๋อพุทราเป็นกับ
จ้ะ
จ้า
แต่แก้มอยู่ตรงนี้
จ้ะ
<laughs> ไปชมแพะสวยๆกับลุง โอ้บรรยากาศดีเนาะลุงเนาะที่นี่เนาะร่มรื่นดีมากเลย สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะครับผมนะท่านใดเข้ามารับชมใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะอ้าวลุงครับแล้วเนี่ยลุงสาเหตุที่เราผูกไว้อย่างนี้เนี่ย ทำไมถึงผูกไว้อย่างนี้ครับ
อันนี้มันแยกครับ
ฮะ
มันออกลูกใหม่ก็ต้องผูกไว้ให้มัน
ข้างในมันกระแทก
โอ้
ออกลูกใหม่ให้มันนั่น
ออกลูกใหม่
คือลักษณะที่ออกลูกใหม่เราต้องผูกไว้อย่างนี้เลย
ครับต้องแยกออกไม่งั้นถ้าอยู่ในฝูงมันกระแทก
โอ้
อ
ครับกระแทกแม่
เราไม่มีคอกแยกเหรอื
เวลามันไม่
ม
ครับ
ให้ลูกกินนมไงเราต้องจับให้มันกินนมก่อน
อ๋อ
ต้องแยกไว้เพื่อให้ลูกกินนมนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ เพิ่งออกเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้
ครับ
อ่ะดูลูกตัวนู้นเหรอ
ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้อ่ะ
ตัวนั้นยัง
ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรอ่ะ
แต่ตัวนี้มันอยู่รวมเขาไม่ได้เขาขับกระแทกมัน
เอามันไม่ใช่ฝูงเดียวกันเหรอลุง
ฝูงเดียวกันนั่นแหละ
เออแปลกเนาะ
แต่มันกลัวเขา
กลางคืนล่ะ
มันด้อยเขา
ครับกลางคืนก็นอนรวมกันหมด
กลางคืน อ๋อ
การกินนะมันขับกัน
นี่ออกเมื่อวานลุงต้องดูแลยังไงมั่งตัวนี้ฉีดยาหรือยัง
ครับ ยังครับ อีก
ปกติฉีดไหม
ฉีดครับฉีด
ยาอะไรครับลุง
ธาตุเหล็ก
จะฉีดกี่วันถึงจะฉีด
อาทิตย์หนึ่ง
ตัวลูกนะ
ครับ
ฉีดธาตุเหล็ก
ครับฉีดธาตุเหล็ก
กี่ซีซีตัวขนาดเนี้ย
ตัวออกไม้ใหม่ก็ซีหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวตัวแม่ล่ะครับ
ตัวแม่ยังไม่ได้ฉีดครับ
ต้องฉีดไหม
ตัวแม่ผมไม่ได้ฉีด
โอ้ปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติเลย ไม่ได้ฉีดครับ
แล้วอาหารการกินสำหรับตัวแม่หลังคลอดอย่างไงลุงให้กินอะไรพิเศษไหม
ก็กินหัวอาหารกินหัวครับ
หัวอาหาร โอ้กระถินบดให้กินไหม
กินครับ
ครับ ผมนึกว่าจะมีอะไรพิเศษเพื่อเร่งน้ำนมงี้มีไหมสำหรับแพะเรา
มันก็มีหัวอาหารครับ
หัวอาหาร
ครับเร่งน้ำนม
ให้กินตอนไหนครับหัวอาหาร
ก็ตอนเช้ากับตอนเย็น
ครับนี่ทางนี้ลุง มีกระถินบดแต่ยังไม่บด
ครับ
โอ้เครื่องเนี่ยแน่นอนแล้วลุงเนาะกี่ปีแล้วลุงใช้มาในเครื่องเนี่ย
2 ปีนี่แหละครับ
2 ปีนี้แล้ว
ครับ
ครับ โอ้ทางนู้นมีอะไรอีกครับลุง
ก็มีแพะเนื้อ
นี่แต่ก่อนมันเป็นคอกเป็ดหรือว่าคอกแพะเลยลุงเนี่ย
ที่แรกเริ่มแรกมันเป็นข้องหมูครับ
คอกหมูโอ้ปรับคอกหมูเป็นคอกแพะนี่ระบบน้ำทำงี้เลย
ครับ ครับ
โอ้โห สูบขึ้นมาแล้วเข้าท่อเงี้ย อ้าวโอ้นี่เยอะเลยลุง นี่อีก ลุงนี่ผูกทุกตัวเลยเหรอแยกนี่คอกต้องผูกงี้ทุกตัวเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้สำหรับชุดนี้เหรอลุงเป็นยังไงทำไมมันมีลูกเยอะจังอะ
อันนี้ซื้อเข้ามา
อ๋อ
ซื้อแพะเล็กเข้ามา
อ้าว ซื้อมีปัญหาไหมสมมติเราซื้อแพะตัวเล็กๆนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันก็ไม่มีครับมีแต่เราต้องรับผิดชอบตรงท้องมันเสียบางทีเจ้าของเขาก็รักษาไม่ได้รักษาไม่เป็น
ตัวนี้ลุงซื้อมากี่เดือนตอนแรก
ผมได้10 กว่าวันครับ
10 กว่าวันมันเกิดได้10
ครับ
กว่าวันซื้อมาเลย
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วน่ะ
วันนี้มันได้ เจ้าของก็ว่าได้3 เดือน
ครับโอ้แต่ตอนนี้ท้องเสียอยู่
หายแล้วครับเอาซื้อจากเจ้าของก็มามันท้องมันเสีย
ครับดูแล้วลุงซื้อมาตอนแรกท้องมันเสียดูแลแบบไหนครับต้องทำยังไง
ครับ ก็เอามาฉีดธาตุเหล็ก
ฉีดธาตุเหล็ก
ครับ
กี่ซีซีธาตุเหล็ก
2 ซีซี
ธาตุเหล็กนี่มันแก้อะไรลุงทำไมมันแก้ท้องเสียได้
มันแก้ มันแข็งแรงไง ภูมิต้านทานมันไม่แข็งแรง
อ๋อ มันเลยท้องเสีย
ครับ
แพะแสดงว่าแพะตัวเล็กๆแบบนี้ถ้ามันท้องเสียคือภูมิต้านทานไม่มี
ครับมันอ่อนแอ
ฉีดธาตุเหล็ก ฉีดธาตุเหล็กเลย
ครับ
ฉีดพยาธิไหม
ยังครับต้องให้โตอีกหน่อย
อ๋อแล้วหยุดหรือยังท้องเสียนี่
หยุดเลยครับ
ลุงฉีดไปกี่วันถึงหยุด
ก็แล้วฉีดเราก็ต้องคอยดูประมาณ2 วัน 3 วัน
หยุดเลย
หยุด
โอ้ถ้าไอตัวเล็กท้องแบบนี้ให้ฉีดธาตุเหล็กเลย
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมทางบ้านสำหรับมือใหม่นะลุงเนาะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลย
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็แม่พันธุ์ใหม่ตัวนี้ออกแล้วตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมไม่มีแฝดเลยล่ะลุง
ไม่มีครับมี แพ้เดี่ยว
นี่เมื่อวาน
ออก เมื่อวันตื่น
เมื่อวันซืน
ครับออกไม่ได้
ต้องตัดสะดือต้องตัดไหมลุง
ของผมสามตัว สามตัว
ตัดครับ
ตัดสะดือ
สองตัวตัวเดียว
ครับ
ต้องโอ้นี่มันชาแนนลูกออกมาชาแนนเลยนะ
ครับ
มีติ่งด้วยสองติ่งด้วย
คะแนน
แพะหนุ่มตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
โอ้โหทำพ่อพันธุ์ได้ไหมเนี่ย หายากอยู่นะ
อืม
พ่อพันธุ์ชาแนนนะ แล้วลูกแม่เขาพ่อเขาเป็นอะไรครับ
เป็นโบคอแดง
ของลุงนี่นะ
ครับ
ไหนครับ
นอนอยู่ข้างบน
โอ้นอนอยู่ข้างบน
ครับ
โอ้นู่นนู่นนู่น ลุงพ่อพันธุ์นอนเคี้ยวเอื้องนู่น ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วชุดพวกนี้ล่ะลุง
เอ๊ะชุด
สุดแม่พันธุ์ไง
เป็นแพะเนื้อ
แพะเนื้อ
ครับ
พวกนี้ขุนขายเพื่อเขาเข้าสู่ตลาดเนื้อ
ครับ ครับ
ตัวผู้เท่านั้นเลย
ตัวผู้งั้นครับ
เอาทำไมไม่เอาไปไว้ข้างนอกเมื่อกี้
เดี๋ยวพอมันกินดีๆแล้วก็ย้ายไปไว้รวมกันหมดพอแพะมันเพิ่งมาลงใหม่ได้3-4 วัน
อ๋อ
ถ้าไปลงพร้อมกันมันจะกลัวกันมันจะไม่กินมันจะ
ครับ ลุงถ้าอย่างเงี้ยพี่น้องเกษตรกรมือใหม่อะเอาไปเลี้ยงได้ทุ่งเอาไปทำพ่อพันธุ์ได้ไหม
เอามาปรับ
ได้ครับ
ได้เลยนะ
ได้เลย
สวยๆเลย ถือว่าสวยเลยนะลุง
แต่ทำพ่อพันธุ์ ก็ขายเป็นกิโลเหมือนกันผมไม่ได้ขายเป็นตัว
ถ้าเอาไปทำพ่อพันธุ์ก็ขายเป็นกิโลเหมือนกัน
ครับ
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ
โอ้โห
แต่อันนี้สวยนะ
ถือว่าสวยเลยนี่ก็สวย
นั่นแหละนั่นน่ะสวย
ครับ บางทีเขาก็โทรมาถามดูพ่อพันธุ์
ลุงแล้วอย่างอาชีพอย่างอื่นเราทำด้วยไหมหรือว่าเลี้ยงแพะอย่างเดียว
ทำครับ ถ้าทำนามั่ง
แล้วตรง
ทำนาด้วย
ครับ
นี้เป็นอาชีพหลักหรือว่านาเป็นอาชีพหลัก
ตรงนี้เป็นอาชีพหลักครับ
เลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลักเลยนะ
อ๋อนาเสริม
ครับ
นาเสริม
ครับ
สาเหตุที่นาเสริมคือนาทำได้ปีละครั้ง
ครับ
แต่แพะนี่ได้เงินทุกเดือน
ได้
<laughs> ต้องมีของให้ขาย
มัน 3 เดือน3 เดือนครึ่งก็
จับขาย
ปล่อยจับขาย
แล้วอย่างเงี้ยพยาธิดูแลอะไรพิเศษไหมหรือว่าธรรมชาติเลย
ก็ฉีดถ้ามันไม่มีมันก็ไม่ออกครับถ้ามันมีแค่ฉีดแล้วมันออกก็เดี๋ยวมันก็หาย
ดูยังไงลุง
มันก็ต้องดูตรงที่ว่ามันขนมันหลุด
ครับ ถ้าขนสวยๆอย่างงี้ไม่มีพยาธิแน่
ครับ
และโรงเรือนที่
ครับ
<laughs> ลุงบุญช่วยเลี้ยงแพะนี่ก็ทำง่ายๆครับผมอย่างที่พี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านเห็นตอนนี้แหละ
ครับ
ลุงแล้วเนี่ยโรงเรือนเนี่ยเราใช้งบประมาณทำประมาณสักเท่าไหร่ลุงอย่างที่เห็นในตอนเนี้ย
แต่ ถ้าจ้างเขาก็อยู่ประมาณ 40,000
ประมาณ 40,000
ครับ
แต่นี่ทำเอง
ทำเองครับ
ใช้ยูคากับไม้ไผ่เป็นพื้น
ครับ
ไม่มีกันยุงเลยลุงแล้วมันกันยุงได้ไหม
ได้ครับก็ก่อไฟ
ก่อไฟเอาแพ้ไหมมันแพ้ไหมลุง
มันไม่แพ้ครับ
โอ
มันก็นอนอยู่ตร้งกองไฟ
นะมันชอบอุ่น
ครับ
แล้วระบบน้ำนี่ชอบมากเลยที่ฟาร์มแพะของลุงบุญช่วยเนี่ยจะเปิดประปามาใส่แท้งนี่ไว้
ครับ
แล้วก็เปิดก๊อกเข้าถึงทุกจุดเลย
ครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่ชมทางบ้านถ้าสนใจอยากทำนี้ก็ได้เลยนะลุงเนาะ
ครับครับ
แล้วอาหารหลักที่นี่คือกฐินกับ
กฐิน
ประหยัดจริงๆเลยที่เนี่ย
เพราะ
หัวอาหารไม่ต้องเลยมีส่วนน้อยเลยหัวอาหาร
มันมีกินเช้าก็ตอนเย็นครับ
นิดหน่อย
เช้าก็เย็น
นิดหน่อยอย่าง
ครับ
อืม ดีมากเลยเงี้ย
เช้าให้เยอะไหม
ก็ เยอะเหมือนกันครับ
ครับ
แต่มันก็กินไม่หมดหรอก
ประมาณ
อ๋อ
ให้เฉพาะ
ลุง
ให้เฉพาะไอ้พวกที่ขุนเนื้อเนี่ยเหรอ
ขุนๆให้พ่อขุน
ครับ
อ๋อให้เฉพาะ
ลุงฝนที่ผ่านมาเนี่ยประสบปัญหาป่วยที่มันหนักๆมีป่วยอะไรไหมเคยเห็นไหมไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ ไม่มี
อืม
ปกติอื่นเขาเป็นท้องเสียเป็นไม่สบายกันเขาก็ตายกันเยอะนะแต่ที่นี่ไม่มี
ครับ มันเป็นเพราะเรายืนโรงเรือนหรือเปล่า
ไม่รู้
เพราะเราไม่ได้ไปไล่ทุ่ง
เพราะแม่ไม่ได้ป่วยผมไม่ได้ป่วย
ครับให้อยู่ในพื้นที่จำกัดมันจะไม่ค่อยป่วย
ครับ ไม่ค่อยป่วย
อ๋อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนอย่างลุงบุญช่วยเนี่ย แพะดูแลง่ายไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรง
ไม่ป่วยครับ
ถือว่านอนง่ายกินง่ายเนี่ย ไม่ต้องทำ2ชั้นเลยหาตะแคร่มาตีวางเงี้ยมันก็ขึ้นไปนอนข้างบน
ครับ ก็นอนข้างบน
กลางคืนนอนนี่หรือขึ้นนอนนู่นครับ
ก็นอนนี่เนี่ย
โอ้นอนนี่เลย
ครับนอนนี่หมด
โอ้นี่
เวลาเราเก็บกวาดเราก็ดึงไปเพราะมันมีล้ออยู่
ครับและก็โล่งๆเลย
ครับ
ถ้าข้างหลังก็เป็นไร่มันนะครับนี่ข้างหลังก็เป็นไร่มัน อากาศก็ คงจะสบายๆเย็นๆนี่แหละก็เลยไม่มียุง ลุงแล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันจะประสบปัญหากับลมหนาวลมพัดลมอะไรอย่างงี้เป็นหวัดเป็นไอนี่เคยเจอมาอย่างตั้งหนาวเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
ถือว่าเลี้ยงง่ายมากๆถือว่าเลี้ยงง่ายมากๆเนี่ย โอ้สวยลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ถึง4 เดือนยัง
ยังครับเพิ่งได้3 เดือน
สมบูรณ์นะลุงถือว่าสมบูรณ์เลย3 เดือน แต่ชุดพวกนี้ก็ต้องดูแลพิเศษหน่อย
ครับ
หายขี้แตกแล้วหายขี้ไหลแล้วลุงฉีดธาตุเหล็กไป1 ซีซี
1 ซีซีครับ
ต่อ1 ตัว
ฉีดทะเลก็ฆ่าเชื้อ
ถ้ามันไม่หายล่ะลุงสมมติว่าไม่หายต้องฉีดซ้ำไหมต้องซ้ำไหม
ซ้ำครับ
ไม่แพ้นะ
ไม่แพ้เพราะฉีดฆ่าเชื้อกับธาตุเหล็กเข้าไป
ฆ่าเชื้อ
ครับฆ่าเชื้อกับธาตุเหล็ก
อ้าว ฆ่าเชื้อกับธาตุเหล็กเนี่ยมันยาคนละตัวกันเหรอ
มันเป็นยาไข้ เป็นยาไข้ยาฆ่าเชื้อ แต่ว่าแพ้เป็นไม่สบายเป็นไข้อย่างเงี้ย
ครับ
ตัวมันจะร้อน
ครับ
อุ่นๆ มันจะมีขี้มูก
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราจะฉีดฆ่าเชื้อ
ฉีดฆ่าเชื้อ
กับธาตุเหล็ก
กับธาตุเหล็กฉีดพร้อมกันเลย
ครับ
ฉีดเข้าบริเวณไหนของแพะลุงอย่างตัวเล็กเนี้ย
กล้ามขาหลัง
กล้ามขาหลัง
ครับ
เข้ากล้ามเนื้อเลยหรือว่าฉีดใต้ผิวหนัง
กล้ามเนื้อเลย
กล้ามเนื้อเลย
ครับ
วิธีดูแลแก้ไข แพะ ตัวเล็กๆนะ
ครับ
หลังคลอดใหม่ๆเนี่ยคืออายุยังไม่ถึง3 เดือนเนี่ย
ยังครับ
ท้องเสียแก้ไขแบบไหนต้องแบบนี้เลย
ครับครับ
ฉีดธาตุเหล็ก
ครับ
กับยาฆ่าเชื้อ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีน้ำมูกปุ๊บนี่ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อได้เลย
ฆ่าเชื้อได้เลยฆ่าเชื้อมันจะปนกับยาแก้ไข้พร้อม
ครับ ฉีดพร้อมกับธาตุเหล็กนี่แหละ
ครับ
อย่างละ1 ซีซี
อย่างละ1 ซีซี
กล้ามเนื้อขาหลัง
กล้ามเนื้อขาหลัง
หายทันทีเลย
หายครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมทางบ้านนะครับผมนะวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายกับลุงบุญช่วยนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะของเรามานานกว่า 2 ปีแล้ว ตั้งแต่เลี้ยงมามันเคยตายบ้างไหมลุง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
แสดงว่าการที่โรงเรือนโล่งๆโปร่งๆสะอาดเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้แพะเราแข็งแรง
ครับ
นี่หลายๆท่านประสบปัญหาตัวนี้มากเลยลุงมือใหม่ แพะเราตัวเล็กขี้ไหลขี้แตก
ครับ
แล้วบางคนก็ไม่รู้ปล่อยตายก็มี
ครับ
นี่น่าเสียดาย
เพราะเจ้าของเขาก็ไม่รู้ว่าจะรักษาแบบไหน
แต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลย
โอเคครับ
สมมติว่าเกษตรกรมือใหม่ เลี้ยงรักษาไม่เป็นก็ขายไม่ให้เราเราก็ซื้อมารักษาเอง
ครับ
แทนที่จะซื้อแพะแพงกลับซื้อได้ถูกด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ
ดีเลยเนี่ยตัวผู้ตัวเมียครับลุงเนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากเลยได้ความรู้เพิ่มเติมเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับลุงครับขอบคุณครับขอบคุณครับเปิดโอกาสให้หน่อยตามไปบุงไปเยี่ยมชมนะครับผมเนาะ
ขอบคุณครับ